Jo, Raffi-Brille mal gern.
Elegant.
Ja, da ist, guck. Große Karton, das alles, guck. Ach, gut, hier viel Platz. Für große Mann.
โอ้โอ้ค่ะพี่น้องลุงจอดสั่งซื้อของค่ะพี่น้องมึงชิ้นเล็กๆดูกล้องกับของค่ะพี่น้องสายมาสายมา
Ja.
เอฟ ซี
fünfzehn, Mann. Ah ja, den brauche ich.
ดูค่ะพี่น้อง
Der geht nicht, der sitzt. Das ist ein Fahrer.
ฮะ เบิ่งค่ะพี่น้องเนาะมึงเบิ่งกล้องกับของค่ะพี่น้องมึง
Fast, fast zusammen. Weißt du?
อือฮึ
Das Auto, hm? Und hier muss er hin, guck. Fehlen noch Männer, ey. Weiß nicht, wo die sind. Ich hab, glaube ich, zwei oder drei. Mit, äh, ah, das ist noch einer.
อืม
Mit Hörnglas.
Ja.
Da ist extra so ein Loch, weißt du, und da kommt das rein hier. So, siehst du?
อืม
Beifahrer.
อืม
Und das ist, glaube ich, der, ja. Sind alle vier, wo da reingehören, siehst du? Jetzt hab ich sie. Kommt doch richtige Fahrer noch.
ค่ะค่ะถ้าซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาในสภาพนี้เนาะค่ะเอ่ออันนี้รถยังมาในซ่อมแซมเสร็จเนาะค่ะเพิ่นสั่งซื้อตุ๊กตามาเนาะค่ะเพิ่นก็เลยเอามาประกอบให้ชมเนาะค่ะว่า
Kannst du sagen, die sind, die sind vom Krieg, so alt sind die.
จ้ะ
Die sind von neunzehnhundertfünfunddreißig.
โอ้ wie viel ja
neunzehnhundertfünfunddreißig, jetzt haben wir zweiunddreißig.
รถถังกับตุ๊กตาเนี่ยอายุเก้าสิบปีค่ะพี่น้องเก้าสิบปีโอ้ค่ะพี่น้อง
Jetzt läuft, ist das?
ฮะฮะ อืม Die ja. Mhm. Hier besser. Das ist besser. มาถึงบ้านแล้วค่ะพี่น้องได้ของมาเยอะเลยค่ะ พอดีก็เลยพากันเลยไปร้านเอเชียค่ะพี่น้อง เพราะว่าเขาไปอยู่กับเมิดเนาะค่ะ ไปซื้อของแต่เช้าๆก็ดีอย่างค่ะพี่น้องคนบ่ค่อยมีแต่ว่าเสียอย่างเดียวว่าพนักงานเขาเจ้าจัดของมาได้แล้วแล้วเขาเจ้ากำลังจัดของ อ่า ลุงตื่นตาดึกๆแต่เช้าๆตีสาม อันจักสิเฮ็ดอิหยังตื่นขึ้นมานะคะพี่น้องก็เลยชวนไปอยู่ไป ซื้อข้าวซื้อของบ่ว่าตั้งใจกันอยู่แล้วว่าสิไปซื้อเอ่อ ของกินเนาะค่ะ ถ้าไปสายกว่านี้คนก็จะเยอะเด้ค่ะพี่น้องเพิ่นก็เลยไปแต่เช้าเลยตั้งแต่มืดเลยค่ะพี่น้อง มาชมมาไปอยู่ได้อีหยังมาแน่ค่ะพี่น้องได้ของมาเยอะมากๆเลยค่ะ ถุงนี้ข้าวเจ้าหอมมะลิค่ะนี่ สี่กิโลครึ่งนี่ก็ สิบสามยูโรห้าสิบเซนต์ค่ะ นี่ผงชูรสค่ะ ชูรสบ่ค่อยได้กินหรอกค่ะพี่น้องแต่ว่าซื้อซื้อมาไว้เนาะค่ะ บางกินเป็นบางครั้งบางคราวนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวค่ะ นี่ข้าวเหนียวกับ ข้าวเหนียวเอ่อสี่กิโลครึ่งสิบหกยูโรแปดสิบค่ะ ข้าวเหนียวจะจะแพงก็ข้าวเจ้าอยู่ค่ะพี่น้องนี่ ข้าวข้าวเหนียวเม็ดงามงามค่ะนี่ข้าวเหนียว มาม่ารสต้มยำปลายุชอบกินค่ะรสนี่ จะซื้อมาติดบ้านไปตลอดเนาะค่ะ อันนี้มาม่ารสไก่ค่ะ ของลุงเนาะค่ะ ลุงเพิ่นชอบกิน นี่ซื้อมาสามห่อเพิ่นเอาสามห่อสองห่อหนึ่งเพิ่นไปต้มกินแล้วค่ะพี่น้องเพิ่นตื่นแต่ตีสามเพิ่นหิวข้าว <laughs> ค่ะ ถ้าป้ายุตื่นแต่ดึกๆก่อนอันนี้ก็เป็นกะปิค่ะนี่ กะปินะคะซื้อมาไว้ค่ะ เพื่อได้กินเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นขนมจีนค่ะ นี่ขาดบ่ได้เลยล่ะค่ะนี่ขนมเส้นเนี่ย ค่ะ ขนมเส้นตานี่ป้ายุว่าอร่อยค่ะนี่เส้นเขาเหนียวนุ่มค่ะอร่อยแล้วก็ ต้มเฮาสองสามมื้อไว้สองสามมื้อก็บ่บ่เสียเด้ค่ะเส้นเขายังนุ่ม ดีเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็น นี่วุ้นเส้นค่ะสองห่อเนาะค่ะสองห่อนี่ก็ได้กินโดนเลยค่ะพี่น้องบางเทื่อป้ายุก็ยำบางเทื่อก็ ผัดไข่ใส่ไข่ให้ลุงห่อไปกินที่ทำงานเนาะค่ะเพิ่นเพิ่นชอบกินเพิ่นว่าเพิ่นอร่อยอร่อยว่าซั่นอันนี้สุกี้ค่ะนี่ สุกี้ซื้อมาไว้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ฤดูหนาวต้องกิน <laughs> พวกต้มพวกแกงค่ะจังเข้ากับบรรยากาศเนาะค่ะ จะเป็นน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าได้มาสามขวดค่ะ น้ำปลาร้านี่ก็ขึ้นราคาเลยค่ะแพงกว่าเก่าอยู่ อันนี้ก็ นี่น้ำยานางค่ะนี่น้ำยานางกระป๋องเนาะค่ะ ซื้อมาตุนไว้ค่ะพี่น้องยามคิดอยากเฮาก็ได้กินเลยเนาะค่ะ ราคา ในร้านเอเชียก็ได้ มาประมาณนี้แหละค่ะ อ่าร้านเอเชียก็ได้มาแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาชม อีกนะคะ มาชมฟังนี่ค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นกระดาษครัวค่ะนี่กระดาษอเนกประสงค์เนาะค่ะสำหรับใช้เช็ดมือเช็ดครัวค่ะมันก็จะเป็นกระดาษทิชชู่ของน้ำเนาะค่ะ ไปอยู่เด็กเกาลักมาค่ะพี่น้องเกาลักมีแต่ลูกใหญ่ๆดูดูค่ะพี่น้อง แต่แพงแพงค่ะนี่ นี่ มีแต่ลูกใหญ่ๆเลย อันนี้ทั่วพะนะ อันนี้ทั่วพะนะพี่น้อง ลุงจอยเพิ่นหยิบมาเนาะค่ะป้ายุยังบ่ทันได้เคยกินจักเทื่อเด้ อืม บ่เคยกินจักเทื่อเพิ่งเห็นครั้งแรกคือกันทั่วว่าซั่นว่า เป็นรสชาติจั่งใดก็บ่รู้ค่ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเพิ่งเห็นครั้งแรกเนาะค่ะ นี่ก็ได้ไข่เนาะค่ะนี่ได้ไข่ นี่ช็อกโกแลตลุงขาดบ่ได้ อันนี้เนื้อค่ะเนื้อไปมาแพ็คหนึ่ง เนื้อลดราคาก็สามสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ค่ะเนื้อเนื้องามงามกัน ป้าจูจะเอามาทำเนื้อแดดเดียวทอดกินกับข้าวเหนียวค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้จะเป็นไส้กรอกค่ะนี่ไส้กรอก เยอรมันค่ะ เวลาไปอยู่กินก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะถ้าบ่มีเอ่อลูกชิ้นก็เอาไส้กรอกนี่แหละค่ะแทนลูกชิ้นก็อร่อยเหมือนกันค่ะนี่ได้มาแพ็คนึงค่ะ อันนี้จะเป็นพาปริกาค่ะ พริกหวานเนาะค่ะ ป้ายุชอบ มาใส่ผัดค่ะผัดผักรวมค่ะจะอร่อยเนาะค่ะ อันนี้จะ ลูกพลับค่ะนี่ได้ลูกพลับมาแพ็คนึงค่ะพี่น้อง ลูกสวยอยู่เนาะแต่ถ้าป้ายุไปซื้อร้านเอ่อขายผักโดยตรงนี่ลูกใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้องพอดี แล้วก็ได้ส้มมาสองแบบสองอย่างค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ลุงแกะชิมเหรอ เพิ่นว่าลูกลูกเล็กๆนี่เปรี้ยวเพิ่นนะ อันนี้เพิ่นหยิบเอาอันนี้ป้ายุหยิบเอาถุงนี่นะคะป้ายุคิดว่าคือสิอร่อยนะมัน มันเป็น ส้มน้ำผึ้งนะคะพี่น้องนี่ อืมเพิ่นมาชิมดูเพิ่นว่าลูกเล็กๆนี่เปรี้ยวว่าซั่นว่าได้กล้วยเนาะค่ะ นี่กล้วยได้ลูกใหญ่เลยลุงจอดหยิบเอาเลยนะ หาลางเทื่อเพิ่นหยิบเอาลูกเล็กๆมื้อนี้กล้วยมีแต่ลูกใหญ่ๆผักสลัดค่ะเนี่ยกอเดียวนี่ค่ะพี่น้องมึงเนี่ยป๊าดกอใหญ่เลยเขาเจ้าปลูกงามเนาะ พอละ กินจักมื้อจังสิหมดเนี่ย <laughs> เพราะว่าส่วนมากเก็บมีแต่ป้าอยู่กินผักผู้เดียวนะลุงเพิ่นก็บ่ค่อยกินปานใดเนาะค่ะ อันนี้ก็ขนมของลุงค่ะเนี่ย นมค่ะนี่นมสำหรับใส่กาแฟค่ะ ลุงนี่เพิ่นชอบดื่มกาแฟค่ะพี่น้องนี่เพิ่นก็เลยต้องซื้อที่นี่ซื้อเยอะๆแล้วค่ะเนาะ อันนี้ของเก่ายังเหลือเหลืออยู่เพิ่นก็เลยเอามาแค่นี้เนาะค่ะปกติจะโอ้ยกมาเป็น กะลังแบบนี้ค่ะพี่น้องอันนี้ อันนี้ แป้งสำเร็จป้าอยู่สิเอามาปักขนมคริสต์มาสเนาะค่ะ นี่ อันนี้คือแป้งสำเร็จมาแล้วเนาะค่ะเพียงแต่ว่าเรามา เพิ่มไข่แล้วก็ เนยเนาะค่ะ ไข่กับเนยนี่ซื้อได้มาสองได้มาสองแบบค่ะ อันนี้ก็เป็นผงซักผ้าค่ะนี่ สงผักขา ยกกล่องมาเลยยกใหญ่มาเลยแล้วค่ะก็จะมีแพ็คหน่อยแต่ว่าป้ายุเลยยกเอากล่องใหญ่มาเลยค่ะ นี่แล้วก็นี่อันนี้จะเป็นน้ำยา ปรับผ้านุ่มค่ะนี่ได้มาขวดหนึ่งอันนี้นี่น้ำยาล้างถ้วยค่ะ นี่น้ำยาล้างถ้วยนี่ป้ายุจะซื้อของบีโอมาใส่ค่ะเพราะว่าเป็นโรคภูมิแพ้ค่ะพี่น้อง ถ้ามีสารเคมีนี่ป้ายุจะแพ้ทันทีเลยค่ะอันนี้ก็ได้ทั่วมาแน่เนาะค่ะเวลากินก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้อง ค่ะอันนี้จะเป็นกาแฟเม็ดค่ะนี่ได้มาหาถุงค่ะ พอดีไปเจอลดราคาค่ะพี่น้องเลยเอามาหาถุงเลยค่ะถ้าราคาตามปกติก็แพงอยู่ดีค่ะพี่น้องบ้านป้ายุจะกินกาแฟเม็ดกาแฟสดเนาะค่ะมันจะหอม หอมกลมกล่อมค่ะกาแฟสดกินจนติดแล้วค่ะพี่น้องนี่ละค่ะก้อย ซื้อของมื้อนี้ก็ได้มาแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง เลยมาเปิดถุงช้อปปิ้งให้ เอฟ ซี ให้พี่น้องชมเนาะค่ะว่าอยู่ต่างแดน อ่าช้อปปิ้งได้อีหยังซื้ออีหยังมาใส่มากินเนาะค่ะ ถ้าเป็นพวกเนื้อป้ายุนี่บ่ค่อยเอามาตุนไว้เนาะค่ะเพราะว่าถ้าเราอยากกินสดๆเราก็ไปซื้อสดๆมากินเนาะค่ะเพราะว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตก็อยู่ไกลบ้านค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ ก็เลยได้มาแพ็คเดียวเนาะค่ะ